คุณผู้ชมครับจากกรณีดราม่าของหมอมุกกินเค้กที่ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการไปลองชุดแบรนด์ของ POEM ครับที่สาขาหนึ่งเพื่อเตรียมหาชุดไปร่วมงาน TikTok Award โดยหมอมุกนะครับระบุว่ามีประสบการณ์ลองชุดที่เรียกว่าน้อยที่สุดเมื่อไปเจอพนักงานของร้านที่มีท่าทีและคำพูดที่ไม่น่ารักเหมือนไม่อยากให้บริการกับเธอทำให้เธอตัดสินใจไม่ซื้อชุดแม้จะเป็นชุดในฝันของเธอก็ตามจนต่อมาครับทางด้านของคุณฌอนPOEMครับเจ้าของแบรนด์ห้องเสื้อชื่อดังนะครับก็ได้ออกมาโพสต์โต้กลับอย่างเผ็ดร้อนโดยมีการตั้งข้อสงสัยในเจตนาของการทำคอนเทนต์ของหมอมุกว่าเป็นการลวงโลกหรือการคุกคามร้านหรือไม่โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างกระแสหรือหวังชุดฟรีเพื่อแลกกับการรีวิวที่ดี ขณะที่ล่าสุดครับคุณฌอนPOEMก็เรียกว่ายังออกมาเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับล่าสุดได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพอีกครั้งลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเกี่ยวกับประเด็นดราม่าดังกล่าวโดยเป็นคอมเมนต์ของสาวรายหนึ่งครับที่เธออ้างว่าเธอนั้นอยู่ในเหตุการณ์วันที่หมอมุกมาลองชุดที่ร้านโดยระบุข้อความเอาไว้ว่าเป็นพยานได้ค่ะพอลองเสร็จก็ออกมาตะโกนเสียงดังมากๆอยากได้อะไรที่เป็น POEM มากกว่านี้นี่มันไม่ใช่ POEM แล้วก็เดินมาฝั่งที่ร้านแล้วก็พูดไปดูซาร่าเพราะอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นตกใจหมดใครมาตะโกนเสียงดังใส่น้องข้างร้าน โดยคุณฌอนได้มีการโพสต์รูปคอมเมนต์ดังกล่าวพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้นะครับว่าไม่มีหลักฐานแต่มีพยานนะครับ ขณะเดียวกันครับนอกเหนือจากเรื่องดราม่าชุดแบรนด์ดังแล้วนะครับล่าสุดก็เรียกว่าโดนขุดอีกแล้วครับสำหรับหมอมุกแต่คราวนี้เป็นเรื่องการจ้างแต่งหน้าโดยหมอนะครับมีการจั่วหัวคลิปไว้ว่าแต่งหน้า สี่พัน โคตรแพงจนล่าสุดครับก็มีช่างแต่งหน้ารายหนึ่งออกอาการเดือดจัดออกมาแสดงความคิดเห็นกับกรณีของหมอมุกขณะที่ในโลกออนไลน์ก็มีการคอมเมนต์กันสนั่นถึงขนาดบอกว่า สี่พัน แต่งจากเบ้าบ้านๆได้ดีขนาดนี้ก็บุญละค่ะ
แต่งหน้า สี่พัน บาทโคตรแพงทุกคนว่าคุ้มไหม
วันนี้ได้ไปกินเค้กของคุณมะเหมี่ยว
ที่เอมี่เขา X กับแบรนด์เสื้อผ้า The Parrot
ลุคคุณมะเหมี่ยวทำเค้กสวยทุกคลิป
เราก็เลยจ้างช่างแต่งหน้าเท่านั้นสดก็จะเต้าหู้หน่อยๆวันนี้สวยลุคคุณเราก็จะแต่งหน้าแบบติด
หน้า เดรส
glam วันนี้ที่ยื่นให้ช่างแต่งหน้า
เรฟ ก็คือลุคพี่หลิงควองอีกแล้วค่ะ
สาวติด glam makeup no makeup
แต่เห็นแล้วต้องจึ้งสะพรึง
ก็เลยเป็นที่มาของการแต่งหน้า สี่พันบาท
พอสี่พันนะเนาะ
งานผิวใดๆก็จะเป็นเครื่องสำอาง counter brand Dior Hourglass มันหอมจริงๆ
กลิ่น เนี่ยดูดิแต่งเสร็จคือหน้าผมจื้อ
ใส่เดรสปุ๊บดูแพงขึ้นมาเลยทุกคนว่าคุ้มไหมกับ
อ่ะ
สี่พันฉันแต่งแบบสาวโตอินเกาหลีหลักพันอะไรอย่างงี้เข้ากว่า
หรือ เกา
เบียร์ไม่ได้อยากจะออกมาก่อกระแสหรือว่าดึงดราม่าอะไรเลยนะครับ แต่เบียร์ไปเห็นคลิปของคุณหมอท่านหนึ่งที่กำลังเป็นดราม่าอยู่ในตอนนี้เกี่ยวกับการไปแต่งหน้า สี่พัน แล้วบอกว่าโคตรแพง เบียร์รู้สึกว่าการที่เราไปซื้อสินค้าหรือว่าบริการ หรือว่างานแฮนด์เมดแล้วเราพูดว่าโคตรแพง เป็นการดูถูกวิชาชีพ แล้วก็เป็นการดูถูกฝีมือของคนที่เราไปใช้บริการมากๆ เพราะว่า มันไม่มีมาตรฐานวัดอะทุกคนว่าอะไรคือถูกหรือแพงมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ และอีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อหรือใช้บริการมันมีราคาแจ้งอยู่แล้ว เขาแจ้งราคาอยู่แล้วว่าเรทราคาแต่ละคนเท่าไหร่ คุณสามารถเลือกเอาได้ตามความพึงพอใจ หรือเรทราคาที่คุณจ่ายไหว อืม และอีกอย่างหนึ่งอะการที่เขาพูดว่าโคตรแพงอะแสดงว่ามันไม่เหมาะสม กับราคา เออ แต่สิ่งที่เบนเห็นในคลิปอะไม่ว่าจะเป็นการลงผิว คิ้ว ตาทุกอย่างเขาทำโอเคหมดเลยอะมันไม่ได้ เสียหายหรือไม่ได้ผิดพลาดอะไรอะและการที่คุณพาดหัวคลิปแบบเนี้ย แล้วช่วงหนึ่งของคลิปอะก็ติด หน้าของช่างทำผมเข้าไปด้วย มันเป็นการดิสเครดิตไหม เออ แล้ว เลือกทำไม เลือกราคานี้ทำไม ถ้ารู้สึกว่ามันโคตรแพง ผลงานเขาก็มีให้เห็น ราคาเขาก็แจ้ง อืม เบียร์ไม่ เบียร์ไม่เข้าใจว่าทำคอนเทนต์แบบนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ เออ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ทุกคนคิดว่ายังไง ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า การที่เราไปใช้สินค้าหรือบริการต่างๆ ทั้งนั้นที่มันมีราคาแจ้งล่วงหน้าแล้ว แล้วสินค้าที่บริการที่ใช้ ก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาใดๆ แล้วเรากลับตั้งหัวคลิปด่าว่าราคาโคตรแพง มันสมควรไหม เรามาคอมเมนต์บอกกันหน่อย
ราม่ารันทุกวงการจริงๆ ช่างแต่งหน้าโคตรแพง สี่พัน บาท โอ้โห มาถึงคิวช่างแต่งหน้าแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของเขาคือต้องการอะไรที่แบบมาบอกว่าช่างแต่งหน้าแพง ทั้งๆที่จริงแล้วมันอยู่ที่การตกลงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะแล้วก็เป็นการที่ดูผลงานอยู่แล้ว เรารู้ราคาอยู่แล้ว ถ้าเราพอใจเราค่อยจ้าง รู้ราคาอยู่แล้ว แล้วเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราได้คืออะไร แล้วพอไปดูแบบในคลิปนั้นจริงๆอะช่างแต่งหน้าช่างทำผมไม่ได้ทำแย่เลย แล้วเขารู้ราคาอยู่แล้ว แต่เขาต้องการทำคลิปออกมาเพื่อเป็นการด้อยค่าช่างแต่งหน้าช่างทำผมเพื่ออะไร ในคลิปอะมันก็ติดอยู่แล้ว ถามว่าลูกค้าสามารถรีวิวได้ไหมสามารถรีวิวได้ แต่ที่มันเอ๊ะตรงที่แบบว่า เอ้า เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าผลงานเขาเป็นยังไง เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าราคาเป็นยังไง แต่ต้องการทำคลิปออกมาอย่างเงี้ย เพื่อต้องการอะไร เพื่อคือต้องการให้ช่างแต่งหน้าและทำผมดูแย่ไปเพื่อยอดวิวตัวเองเหรอ โอ้โห รันทุกวงการจริงๆนะคะ ไม่ได้พอใจราคานี้ตั้งแต่แรกอ่ะ ก็ไม่ต้องจ้างเขาตั้งแต่แรกไหม